พ่อไม่กลับบ้าน1 ปีค่ะ และนี่คือเหตุผลที่พ่อกลับค่ะ พี่ฟังเบสอยู่ใช่ไหมคะ พ่อเบสกลับเพราะโดนโจรปล้นในเรือมันเอาปืนจ่อหัวพ่อเบสค่ะ แล้วบอกว่าก้มลงกราบกูดีกูไม่ยิง พ่อบอกว่าไม่กราบเพราะคุณไม่ใช่พ่อแม่ผม มันบอกไม่กราบกูยิงอ่ะมันกำลังจะลั่นไกลค่ะ พ่อหันไปมองหน้าแล้วบอกว่ายิงเลย แต่ถ้าวันนี้ผมรอด ผมจะกลับไปกอดลูกสาวผม เบสเองค่ะ เบสคือคนที่พ่อบอกว่าถ้ารอด จะกลับมากอดเบส เบสคือคนที่ไล่พ่อไปแต่พ่อ มีลมหายใจสุดท้ายคิดถึงเบส พี่รู้ไหมคะการทำงานหนักของเบสเบสสูญเสียอะไรไปมากมายแต่เบสไม่เสียใจเพราะเบสมีผู้ชายที่ดีที่สุดแล้ว ผู้ชายที่รักเบสอย่างที่เบสเป็น ผู้ชายที่ไม่เคยตีเบสแม้ครั้งเดียว ผู้ชาย ที่ทำเหมือนเบสเป็นเด็กทั้งที่เบสโตจนอายุเท่านี้แล้ว เบสก็เลยรักเขาที่สุด และมีเขาเป็นต้นแบบของการทำงาน ทำงานหนักเพื่อทำให้ครอบครัวมีความสุขค่ะ เบสทำกับแม่หนักกว่านั้นอีกค่ะพี่ แม่เบส แกล้มละลายแล้วแกไม่มีตังค์ไปส่งเบสไปโรงเรียนขึ้นรถไฟอะค่ะ แกยืมเงินให้เบสแล้วมี250เบสเรียนโรงเรียนเอกชนค่ะเบสบอกแม่บ้าไหมมีเงินแค่นี้จะไปอยู่กับคนอื่นยังไงแม่เป็นแม่ภาษาอะไร คนหมดแรงค่ะหมดตัวค่ะ แม่ทรุดลงที่เท้าเบสนะคะ แม่จับขาเหมือนแบบให้เบสฟังนะคะ เบสก็สลัดเท้าแล้วก็วิ่งขึ้นรถไฟเลยค่ะ2 เดือนไม่กลับบ้านเลยโดยที่ไม่รู้ว่าแม่ร้องไห้ทุกวัน เบสกลับบ้านอีกครั้งเพราะซิสเตอร์บอกว่าแม่โทรมาร้องไห้บ่อยมากบอกว่าขอให้ลูกกลับบ้านและเบสกลับ แม่เบสมารับนะคะ ประสบอุบัติเหตุ บาดเจ็บสาหัสระหว่างทางค่ะ เบสมาถึงห้องฉุกเฉินแม่เพิ่งมาถึงคุณหมอบอกว่าน้องทำใจดีๆแม่น้องหนักมากนะแต่แม่น้องยกมือไหว้หมอแล้วบอกหมอว่า ป้าเจ็บมากป้ากลัวว่าถ้าหมอทำป้าหลับ ป้าจะไม่ได้เห็นหน้าลูกป้า หมอให้ป้ารอเห็นว่าลูกมาปลอดภัยก่อนได้ไหมอะ แป๊บเดียวลูกก็ถึงแล้ว หมอจะทำอะไรทำสดๆได้ป้าทนได้ พี่ดูใจแม่ไหมคะ เบสเดินเข้าไปหาแม่ ด้วยความรู้สึกว่านี่เราทำอะไรกับแม่มา เบสใส่เสื้อนักเรียนสีขาวผูกเนคไทแม่กอดเบสเลือดเต็มเสื้อเลยค่ะแล้วแม่ก็พูดข้างๆหูว่า แม่ขอโทษนะลูกหน้าแม่ไม่ได้ไปรับรถมันชนแม่แม่ผิดคำสัญญาอีกแล้ว ขอโทษที่แม่โง่ขอโทษที่แม่จนขอโทษที่แม่ไม่มีไรเลย แต่ลูกไม่ต้องขอโทษแม่นะ ลูกคือสิ่งที่ดีที่สุด ที่แม่มีแล้วลูก เบสพูดไม่ออกแล้วค่ะพี่เพราะว่าไม่เคยพูดดีๆกับแกเลยค่ะ มือเราหลุดออกจากกันเพราะคุณหมอบอกว่าแม่ต้องผ่าตัดแล้วไล่เบสออก เขาผ่าแม่อยู่ชั่วโมงกว่าคุณหมอออกมาบอกว่า แม่น้องรอดแต่ขาเสียนะ ต้องมีคนทำกายภาพไม่อย่างนั้นก็กลับมาเดินไม่ได้แล้ว เบสมองหน้าหมอบอกกับตัวเองว่า เบสจะกลับมาเรียนโรงเรียนวัดที่แม่ไม่เคยให้เรียนค่ะและแล้ว วันนั้นแม่ฟื้นอยู่ในห้องฉุกเฉินเนี่ยค่ะ เบสเอามือจับขอบเตียงแม่ฟื้นแล้วบอกแม่ว่าแม่จ๋าลูกจะกลับมาเรียนโรงเรียนวัดข้างๆบ้าน แม่แกก็จับมือเลยค่ะแล้วก็ยิ้มแล้วก็พูดว่า ลูกเออ ชุดครุยที่เขาใส่กันตอนรับปริญญามันสวยไหมลูก แม่ไม่เคยมี ใบประกาศที่เขารับกัน ตอนเรียนจบนั้นมันสวยไหมลูกแม่ไม่เคยเห็นลูก แม่โยได้ลูกลูกกลับไปเรียนนะ จะได้ไม่ต้องลำบากเพื่อนแม่
ซื้อกับบัตรประชาชนอาจารย์
จะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนแม่
ใช่เพราะว่าผมต้องมางัดร้าน
สิ้นคำนี้เบสก้มลงกราบเท้าแม่เป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะพี่ๆและเบสคนเดิมได้ตายไปแล้วนะคะ นี่คือหัวใจใหม่ในร่างกายเดิมที่เดินทางพูดสิ่งนี้เพื่อที่จะบอกกับคนฟังว่า ความกตัญญูคือรากฐานของคน ใช่เราเปลี่ยนแปลงอดีตไม่ได้ แต่ถ้าความกตัญญูเรามีเราจะเดินต่อไปอย่างมั่นคงยิ่งขึ้น วันนี้เบสรบกวนพี่ๆการประปานครหลวงช่วยวางทุกอย่าง แล้วหลับตาลงให้เบสหน่อยได้ไหมคะ เบสขออนุญาตพาพี่ๆกลับบ้าน หลับตาลงหน่อยนะคะพี่ อีกไม่กี่นาที ดิฉันจะไม่รบกวนท่านอีกแล้วค่ะ